รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปา โต ชา ชินะปัญช
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมค่ะกับดิฉันรัตมณีกังวานไกล สิบห้า ปีแล้วค่ะสำหรับการเดินทางไปตามวัดต่างๆของรายการส่องธรรมและวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในรายการวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมพิเชษฐ์ ปฏิภาณพิสุทธิ์ คณะกรรมการบริหารของมูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญองค์ตัวเหล่าเอี้ยที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะซึ่งตั้งอยู่ถนนกาญจนากรุงเทพฝั่งธนนะครับก็เป็นองค์กรการกุศลที่จัดตั้งกันขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือสังคม แล้วก็ไม่ว่าจะเอาอุทกภัยวาตภัย เราก็ไปช่วยเหลือทั้งอุบัติเหตุบนท้องถนนเราก็มีอาสากู้ภัย อาสากู้ชีพตลอดจนการให้ทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนทั้งในกทมทั้งต่างจังหวัดองค์เทพเจ้าหลายหลายพระองค์ซึ่งจะนำไปจำหน่ายเพื่อหารายได้เข้าสู่มูลนิธิเพื่อที่จะนำรายได้นี้ไปช่วยเหลือสังคมต่อไปซึ่งมีองค์เทพเจ้าเจ้าพ่อเสือ เทพเจ้า เฮงเจีย องค์เทพนาจาองค์เทพเจ้าเจ้าพ่อกวนอูองค์พระพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ตลอดจนวัตถุมงคลมีหลายหลายอย่างนะเมื่อปลุกเสกแล้วเราก็จะนำไปจำหน่ายเพื่อหารายได้มาช่วยเหลือ มาจุนเจือในมูลนิธิเพื่อที่จะได้มาช่วยเหลือส่งต่อให้กับผู้ที่ยากไร้ต่อไปอีกนะครับแล้วก็จะเป็นองค์เทพเจ้าเจ้าพ่อกวนโอได้ขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์แห่งความมั่งคั่งนะครับแล้วก็องค์เทพเจ้าเจ้าพ่อเสือแล้วก็องค์เทพ นาจาและองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับแล้วก็ยังมีองค์เทพไทเสียงเล่ากงนะครับมีพิธีทางสงฆ์พุทธาภิเษกโดยมีคณะสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ ก็นำสวดกันต่อไปเพื่อให้ วัตถุมงคลของเรานี้ศักดิ์สิทธิ์ ใครนำไปบูชาแล้วเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะเกิดความมั่งมีสีสุข ตลอดจนนำไปเพื่อความ ความเจริญรุ่งเรืองของ ที่อยู่อาศัยของเราในเคหสถานของเรา มั่งคั่งตลอดปีนะครับขอบคุณครับ
อธิษฐานนะครับ คิดในสิ่งที่ดีๆนะครับต่อองค์เทพเจ้าไท้สวยเอี๊ยะ วันนี้เรามาขอความเมตตานะฮะให้ท่านมา แก้ปีชงให้เรานะฮะเราจะได้พบแต่ความเป็นสิริมงคล ทำสิ่งไหนทำอะไรก็ก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ การที่เราจะฝาก ดวงชะตาเรานะครับแฝงไว้นะครับตรงไหนก็ได้ครับเพื่อให้ท่านปกปักรักษานะครับคุ้มครองนะครับให้ชีวิตเรามีแต่ความสิริมงคลนะครับทำคิดทำสิ่งใดก็สมความปรารถนาไม่มีสะดุดติดขัดนะครับ ท่านจะรักษาคุ้มครองดวงเราตลอดหนึ่งปีนะครับอ่าก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับพิธีการ ฝากดวงนะครับแก้ปีชงกับองค์เทพไทยสวยเอียนะครับ ของมูลนิธินะฮะธนาคารเพิ่มบุญของเรา นะครับ เพื่อท่านจะได้พบแต่ความรุ่งเรืองนะฮะความเป็นสิริมงคล ชีวิตท่านจะได้เจริญก้าวหน้าทำคิดสิ่งใดก็ไม่มีอุปสรรคนะครับมาติดขัด นะฮะมั่งมีสีสุขนะฮะทำการสิ่งใดก็ มีแต่ประสบแต่ความสำเร็จนะครับทุกๆประการนะครับสาธุ
สวัสดีครับ ผมสุพันธ์ปัชชาเป็นกรรมการและเฮรัญญิกอยู่ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญแห่งนี้ ได้จัดตั้งขึ้นมาเพื่อ เป็นการกุศลนะครับเน้นการกุศลให้ส่วนมากคือ เราจะ บริจาคโลงศพ เกี่ยวกับ ให้กับศพผู้ยากไร้และศพไร้ญาตินะครับ การบริจาคโลงศพนี้ก็ถือว่าเป็น บุญกุศล ชนิดหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับ คือจะมีผู้ เสียชีวิตเนี่ย ส่วนมากก็จะมาจากทาง อาสานะครับทางอาสา ไม่ว่าจะเป็นองค์กรอาสาองค์กรอื่นๆ ก็จะมาขอรับการบริจาคโลงศพที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ ทางมูลนิธิก็ แจกไป นะครับแจกไป ไม่ ทั่วประเทศไทย นะครับ ทั่วประเทศไทยเลย ระยะนี้ก็ มาขอแทบทุกวัน นะครับ มาขอรับการบริจาคโลงศพ ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญก็ ให้มอบให้ไป ทุกทุกท่าน ก็ จะ บอกบุญกุศลกับ ท่านผู้มีจิตศรัทธา มาร่วมกันบริจาคโลงศพ แล้วก็ส่วนปัจจัยที่ ได้ส่วนหนึ่งก็ นำบูรณะ ปฏิสังขรณ์ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญนี่แหละ
สำหรับเหล่าพุทธศาสนิกชนแล้วนะคะ การได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา การสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะในรูปแบบของการเป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้างถาวรวัตถุ หรือสิ่งใดก็ตาม สิ่งนั้นนำมาซึ่งความสุขใจ และแน่นอนค่ะ รายการส่องธรรมจะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางแบบนี้สำหรับท่านผู้ชมทั่วประเทศและทั่วโลกต่อไป วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ